หลังจากที่ประธานาธิบดี Donald Trump เนี่ยติดโควิด-19 นะคะ ก็ปรากฏว่าทาง Washington Post เนี่ยเขามีการรายงานค่ะว่ากระแสเรื่องของความเกลียดชังคนเอเชีย หรือว่าคนอเมริกันที่มีเชื้อสายเอเชีย หรือว่าเป็นลูกครึ่งผสมจีน หรือแม้แต่กระแสการเกลียดชังคนจีนเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดี Donald Trump ติดโควิดค่ะทาง Washington Post เนี่ยนะคะเขาไปดูผลสำรวจจากกลุ่มที่มีชื่อย่อว่า ADL ค่ะ หรือว่า Anti Defamation League นะคะ รายงานว่าหลังจากที่ทรัมป์และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยติดโควิด-19 แล้ว ปรากฏว่าไปดูใน Twitter นะคะจำนวน 2.7 ล้านทวิตของคนอเมริกันค่ะ ก็มีการใช้ภาษาที่ต่อต้านคนเชื้อสายเอเชียมากยิ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ก่อนที่ทรัมป์จะติดโควิด-19 ค่ะ วิธีการทำงานของเขาคือว่าเขาไป search หาคำนะคะ อย่างเช่นPresident Trump Melania Trump นะคะ หรือว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ก็ไปเชื่อมโยงนะคะกับคำที่เกี่ยวข้องกับการเหยียดเชื้อชาติเนี่ย ซึ่งก็ปรากฏว่ามันเยอะขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เมื่อทรัมป์ติดโควิด-19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วง 12 ชั่วโมงแรกที่ทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศว่าติดโควิด-19 ค่ะ ก็มีการ ออกมาพูดคุยกันหรือว่าสนทนากันนะคะใน Twitter ถึงประเด็นเรื่องของการต่อต้านจีนที่ปล่อยไวรัสโควิด-19 มาถึงประธานาธิบดีของพวกเขาค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกลียดชังคนจีน หรือว่าคนที่มีเชื้อสายเอเชียเนี่ยเป็นกลุ่มที่โปรทรัมป์นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่ให้การสนับสนุน Donald Trump นั่นเองค่ะ บางกลุ่มเนี่ยบอกเลยนะคะบอกว่าเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วทรัมป์ติดโควิดได้เนี่ยเป็นเพราะว่าสีจิ้นผิงวางแผนเอาไว้นะคะที่จะลอบสังหารทรัมป์แน่ๆเลยค่ะ มีทวิตเตอร์ของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะมีผู้ติดตามราว 394,000 followers เนี่ยเธอประกาศตัวชัดเจนเลยค่ะว่าสนับสนุนทรัมป์นะคะและเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประธานาธิบดีในครั้งนี้เนี่ยมีสิ่งที่จีนมีราคาต้องจ่ายนะคะต้องชดเชยความเสียหายให้กับอเมริกาอย่างมากเลยค่ะ กระแสเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะจากการสร้างวาทกรรมในอเมริกาค่ะด้วยการสร้างของประธานาธิบดีนั่นเองนะคะซึ่งเขาเนี่ยออกมาโจมตีจีนอยู่ตลอดเวลานะคะจนทำให้กระแสการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าตอนแรกที่เกิดโควิด-19 เนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะคะที่ คนอเมริกันเกลียดคนจีนหรือว่าแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นคนจีนหรอกแต่ว่าหน้าเนี่ยไปคล้ายคนจีนก็โดนเกลียดชังนะคะจนไปถึงขั้นโดนทำร้ายร่างกายค่ะเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขียนบทความเอาไว้ค่ะลงใน The Washington Post เหมือนกันนะคะชื่อว่า Regina Kim ค่ะเป็นลูกครึ่งอเมริกันเกาหลีนะคะเธอบอกว่า เธอเนี่ยในฐานะที่เป็นคนอเมริกันที่มีเชื้อสายเอเชียเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นคนผิวดำเลยว่ามันไม่ปลอดภัยขนาดไหนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอบอกว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนเกาหลีเหมือนกัน ถูกชกเข้าไปที่หน้านะคะ แล้วก็โดนกล่าวด่าทอต่อว่าค่ะว่าเป็นคนที่ปล่อยไวรัสเข้ามาในอเมริกานะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าหลังจากที่มันมีกระแสของโควิด-19 เข้ามาเนี่ยก็เลยทำให้เธอยิ่งรู้สึกว่าชีวิตความเป็นคนเอเชียของเธอ หรือว่าการเป็นคนลูกครึ่งเอเชียเนี่ยมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะก็มีความพยายามที่จะบอยคอตธุรกิจที่มาจากฝั่งของเอเชียด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ากระแสเกลียดจีนเกลียดคนเอเชียเนี่ยมันเริ่มมามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าพอยิ่งทรัมป์ติดโควิดเนี่ยคนอเมริกันที่รักทรัมป์เนี่ยเขาก็ยิ่งเข้าใจว่าเนี่ยคือแผนการของจีนแน่เลยที่จะมาลอบสังหารประธานาธิบดีของเขานะคะ
ครับ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ